ลิิดวงทวารนะครับใช่ไหมฮะนะครับเป็นโรคลิสิดวงทวานนร,ม,นะรลลววามีอาการหอบแล้วก็มีปวดศีรษะด้วยครับทางแรกๆสุดนั้นมันจะเกิดอาการออกเลือดเป็นเลือดออกมาเวลาถ่ายเป็นเลือดเลอลวลาเราเข้าห้องน้ํานั้นมันจะออกเลือดมันตอนแรกนั้นมันจะออกมาในน้อยมันจะย้อยติ๊กติ๊กต,ต,ติผมวเสียงอะไรผมดูมันก็ออกเป็นเลือดอพอหลังจากนั้นมันก็จะคัน พอมันคันพอมันคันมากๆนัพอเวลาเราเข้าห้องน้ําพอเวลาเราเข้าห้องน้ํานั้นมันออกยากมันจะแข็งพอมันแข็งนั้นมันจะออกมาด้วยครับมันออกมาประมาณสองนิ้วสองนิ้วนั้นก็ถ้าเราทํทธุระอะไรเสร็จนี่พูดง่ายๆนะต้องต้องใช้มือยัดเข้าไปคือปกติถ้าคนที่ท้องผูกเป็นประจำ ท้องผูกแต่ก่อนเป็นใครเป็นครับถ้าท้องผูกเป็นประจําเวลาถ่ายเนี่ยนะคะมันจะก่อให้เกิดอาการระคายเคืองแล้วคนท้องผูกเนี่ยจะต้องใช้แรงเบ่งค่อนข้างเยอะนะคะทีนี้พอแรงเบ่งเยอะเนี่ยนะคะจากการที่เราเบ่งเนี่ยมันจะทําให้หลอดเลือดดําบริเวณนั้น,นขยายตัวครับพอมันขยายตัวนะคะมันก็เกิดการอักเสบ พออักเสบมันก็นานเข้านานเข้ามีอาการลายเครืองคละขายเครืองมันก็จะเป็นติ่งเนื้อค่ะพอเป็นติ่งเนื้อยื่นออกมาเนี่ยเวลาเราถ่ายออกมาเนี่ยถ้าไปกระทบมันหลอดเลือดดับเนี่ยเนื่องจากมันขยายตัวแล้วหลอดเลือดมันก็จะบางมันก็จะเปราะง่ายค่ะพอไปกระทบมันก็ขาดพอขาดมันก็หยดออกมาเป็นเลือดสดๆอ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมีสาเหตุคือเป็นคนถ่ายยากครับผมนะครับแล้วก็เป็นลิซิดดวงเป็นมากี่ปีครับ ผมเป็นมาทั้งหมดสิบห้าปีโอ้สิบห้าปีไอหยดติงติ่งนี่สิบห้าปีเหรอฮะที่มันหยดนั่นก็มันประมาณสักสามเดือนประมาณสามพอ,อหลังจากนั้นมันก็จะออกมาในอยู่สละอย่างนั้นเลยมันออกมามันจะอยู่อย่างนั้นแหละ oh. มันจะออกมายาวๆแค่นี้แหละแล้วไม่ไม่ไปหาไปหาหมอแล้วมีกินยา,หาหไปทำอะไรไหมฮะผมไปหาหมอไปฉีดยา ตามใจหมอตรงไหนที่ว่าดีใช่ไหมเราเก็บเราอยากจะหายไปฉีดช่วงนั้นไปฉีดยาหมอก็บอกว่าเออฉีดวันนี้เดือนหน้าแกนัดเขาไปสามเดือนฉีดมันก็อยู่ได้ออพอหลังจากสามเดือนมาอยู่ที่บ้านเดือนหนึ่งมันก็ออกมาอีกพอถึงก็มากินตัวนี้มากินบินนี่ออพอผมมากินตัวนี้โลกที่ว่าผมเป็นลิ์เสดดวงนะผมพูดได้จริงๆเลยบอก ถ้าใครไม่กินตัวนี้ก็คิดใหม่คิดใหม่มากินก่อนกินแล้วทุกอย่างที่กินมานี่อย่าให้ใครหลอกได้อคือเราต้องเชื่อตัวเราเองคือคือตอนมาคุณเซทแนะนําให้มารับประทานก็ทานครับทานอยู่นานแค่ไหนถึงหายผมทานก็ประมาณยี่สิบกว่าวันยี่สิบกว่าวันมันก็เข้าไปเข้าไปเข้าไป บิมมันเข้าไปทำอะไรในในในปฏิกิริยาเรื่องของอาการลิสีดวงของคุณวาสนาครับคือบิมนี่มันก็มี gm1 ที่มีธิดต้านการอักเสบแล้วก็ระงับปวดนะคะเพราะฉะนั้นการอักเสบก็จะลดลงครับนอกจากนี้บิมเนี่ยยังไปทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยมีความยืดหยุนมากขึ้นนะะมันก็จะปรับตัวเองนะะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ก้อนเนื้อเนี่ยค่อยๆลดลง ลด <ง S 1> ลงไปทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งหายไปที่สุดอย่างนี้เนี่ยถ้าคือบิมมันไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แก้ที่ปลายเหตุอย่างเดียวมันไปปรับอะไรในตัวคุณคุณวาสนาครับอาจารย์คือถ้า,ถ,าถ้าจะพูดถึงบิมเนี่ยบิมมีผลปรับระบบภูมิคุ้มกันครับแต่ว่าการปรับระบบภูมิคุ้มกันน่ะน่าจะไปทางด้านอื่นมากกว่าที่จะมาทาง ริสีดวงทวารคือรีสีดวงทวารเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุจากอาหารการกินจากพฤติกรรมของตัวเราเองเช่นเข้าห้องน้ําไม่สม่าเสมอไม่เป็นเวลาทุกเช้าหรืออาจจะเครียดมากๆอันนี้ก็ทําให้เกิดรีสีดวงได้นะคะมันมีหลายอย่างทีนี้บิมเนี่ยอาจจะไปปรับอย่างอื่นทางร่างกาย แล้วก็อาจจะเป็นผลต่อเนื่องมาแต่ว่าที่ริดแน่ๆก็คือ GM 1วันเนี่ยไปลดการอักเสบและงับปวดแน่แล้วก็มีผลต่อหลอดเลือดครับก็คือทําให้อาการริษีดวงนี่มันหายไวคืออย่างที่ที่เรียนกันอยู่ทุกๆครั้งนะครับว่าผลิตภัณฑ์บริงของเราเนี่ยมันไม่ใช่ยานะครับไม่ใช่ว่ากินปุ๊บหายปั๊บหรือกินปุ๊บรู้สึกดีขึ้นปั๊บนะครับมันต้องใช้เวลาในการที่จะครบสมดุลของภูมิคุ้มกันของเราครับคุณต้นครับ เพราะรายการนี้ออกไปทางทีวนะีสิ่งที่อาจารย์น้ำภัยกับผมพูดเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เราได้จากการทดลองครับทดสอบผลิตภัณฑ์อาหาราหาเราไม่ได้ทํายาครับเราทําอาหารแล้วเพียงแต่ว่าเมื่อเราเห็นว่าอาการคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนะี่ยมันอาการดีขึ้นอเราก็เลยอยากจะรู้อาจารย์น้ำภัยว่าจริงๆแล้วมันทำยังไงครับเราก็เลยไปติดตาม สิ่งที่อาหารที่เราให้กินเนี่ยมันทําอะไรกับกับตัวเราแล้วเจาะเข้าไปถึงเม็ดเลือดขาว <Yeah. S 2> ว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงจากการกินอาหารที่เราให้นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจาะเข้าไปเราก็ได้เดินข้อมูลนักวิทยาศาสต์อย่างเรามันซุกซนน่ะเราอยู่เฉยเฉยไม่ได้เมื่อมันมีข้อมูลที่เราไม่สงสัยเราก็ต้องพิสูจน์ <Yeah. S 2> เมื่อเป็นเมื่อข้อมูลออกมาชัดเจนอย่างนี้เราก็ทําให้อธิบายบแต่พออธิบายลึกๆปุ๊บ หลายหลายคนบอกเฮ้ยนี่มันเป็นยาหรือเปล่านะฮะก็อยากจะบอกว่าทั้งหมดนี้คืออาหารเพียงแต่เราใช้ความรู้วิทยาศาสตรข์ของภูมิคุ้มกันวิทยาขั้นสูงสุดเข้าไปศึกษาว่ามันทําให้อาหารที่เรากินทําให้เราดีขึ้นอย่างไรคือ<ช>พูด <ใน S 1> ง่ายๆแหละครับอาหารที่เราทานทุกวันนี้เนี่ยถ้ามันถูกสุขลักษณะนะครับตรงตามสารอาหารที่ร่างกายต้องการมันก็คือยาดีๆนี่เองใช่ครับนะครับไม่ได้ไปเพิ่มเติมอะไรพิเศษเข้าไปเลยนะครับ ร่วมสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดยโอเปอเรชั่นบิ๊